กลับมาดูต่อคดีของนายหัวหมาด
ค่ะ
ครับ
ฆ่าเหี้ยมเสี่ยไก่ชนคุณผู้ชมครับ มาถึงแล้ว มาถึงจุดที่เราจะได้รู้แล้ว
โอ้
ยืนยันกันซิว่าศพนี้ นายหัวหมาด
อืม
ใครฆ่า คุณผู้ชมครับตอนนี้เจ๊อ้วนสปอตไลท์ส่อง
ครับ
ไปที่เจ๊อ้วนคุณผู้ชม คือนั่งดูข่าวอยู่นะพร้อมๆกับน้ำแข็งพร้อมๆกับคุณผู้ชมอ่ะที่เมื่อคืนนี้ดู
อืม ค่ะ
Thairath News โชว์แล้วดูการค้นหาศพที่คาดว่าจะเป็นนายหัวหมาด
คือเมื่อวานนี้ทีมข่าวเราก็เกาะติด2จุดจุดหนึ่งคือบริเวณไร่ที่ไปเจอศพนะ
ที่ติอยู่
ครับ
พี่ติอยู่อีกจุดหนึ่งคือเกาะติดเนี่ยเจ๊อ้วนที่อยู่กับบ้านของพี่สาวนะ
ครับ นี่แหละตลอดเวลาที่เจ๊อ้วนนะครับดูทีวีไปก็นี่ฮะ อาการของเธอเป็นอย่างนี้ เปิดใจกับทีมข่าวนั่งดูข่าวไป ว่าการพบศพนี้เนี่ยที่คาดว่าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นนายหัวหมาดเนี่ย แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นคุณผู้ชมเริ่มที่เรื่องศพก่อนนะศพที่เจอเนี่ยเจ๊อ้วนบอกฉันยังไม่กล้าฟันธงหรอกว่าใช่ศพของนายหัวหรือเปล่าแต่ยอมรับว่ากางเกงที่ใส่ที่สวมมาใช่แต่เสื้อไม่ใช่นะ เสื้อไม่ใช่นะเพราะวันที่นายหัวหายไปนายหัวสวมเสื้อโปโลฉันจำได้ลายจุดสีดำไม่ใช่เสื้อสีขาว
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามอีกถามต่อเลยหลังจากเจอศพหลักฐานสำคัญในคดีแล้ว เจ๊อ้วนกังวลไหมเนี่ยจะโดนข้อหาจ้างวานฆ่าเนี่ย เจ๊อ้วนก็พูดเหมือนเดิม
อืม
บอกยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยคิดฆ่าในหัวจริง
พูดเหมือนเดิมที่พี่เบิร์ตบอกก็คือเหมือนในคลิปก่อนหน้าที่เป็นข่าวนั่นแหละ
แล้วก็นี่คือชัยสมชัยเนี่ยนะไปบอกกับสมชัยเพราะสมชัยถามว่าไงนะจัดการเลยไหม
อ่าเก็บเลยไหม
นะ แต่เจ๊อ้วนยืนยันว่าเจ๊อ้วนเปลี่ยนใจทำใจไม่ได้อยู่กันมา20 ปี ก็โทรไปยกเลิกน้ำแข็งพี่ถามหน่อยเถอะข้อมูลมันสับสนตอนเนี้ยตอนโทรไปยกเลิกเนี่ยโทรไปแล้วชัยอ๋อเจ๊ยกเลิกไม่ฆ่าแล้วเหรอโอเคโอเคได้คุยกันแบบนี้ไหม
ใช่ คือมันมีทั้งข่าวที่ออกมาตอนแรกว่าเป็นเพราะว่าโทรไปหาแล้วโทรไม่ติด ก็เลยทำให้เจ๊อ้วนไม่สบายใจเลยมาหาพี่ของ
พี่สำราญอ่ะ
พี่สำราญเพื่อที่ตั้งกล้องอัดคลิปแล้วก็สารภาพมันมีตรงนั้นเหมือนกัน แล้วอันนี้เขาบอกว่ายังไงมันมีข้อมูลอะไรอีก
อย่างนั้น คือเขาบอกว่านอกจากพูดจากปากแล้วนะก็ยังไลน์ไปแสดงว่าเจ๊อ้วนอ้างว่าได้คุยสิถ้าได้
อ่า
ครับ
พูดจากปากอ่ะ ก็ยังไลน์ไปบอกว่ายกเลิกนะยกเลิกนะแต่ยกเลิกวันไหนเนี่ยจำไม่ได้ที่ว่าโทรให้ยกเลิกฆ่าผัวเนี่ยนะ25 มกราหรือเปล่า
25 26ช่วงนั้นเหรอ
หรือ 26 มกราหรือเปล่านี่แห
อย่าลืมนะ
ละประมาณนี้
หายไปเท่าไหร่1 กุมภา
หนึ่ง
แล้วถ้าเกิดไลน์ไปบอกชัยอ่านไลน์ปะ
คือชัยจะได้อ่านไลน์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วฉันถามอยู่คำหนึ่งนะ ถ้าคิดว่าผัว
อ้าว
อ๋อ
ฉันเลิกกับฉัน
อ้าว
แล้วเงิน100,000นะเงิน 100,000 เนี่ยให้ในชัยเนี่ยไปไม่ใช่จ้างวานให้ยืม
ทำไมถึงกลับมานอนทุกวันเวลาขอเงินฉันให้ เวลาไป
เพราะชัยเขามา
อ๋อ
มาเอาเงินต่อหน้าฉันน่ะ
ขอยืม นะ คือถ้าให้แล้วคิดว่าเป็นการจ้างวานฆ่า
นั่นถามว่าผัวเมียที่เลิกกันแล้วเขาทำกันอย่างนั้นเหรอ
ก็คงจะเถียงไม่ได้แล้วนะแต่
เอ้า
สารไม่มีที่จะเกาะ
ยืนยันว่า ไม่เคยหนีคือตอนนี้ก็
เกาะเอาในหัว
คือปัดพลวันน่ะ
ซึ่งมีแต่ตัว
ครับ
ถ้าจะหนีฉันหนีนานแล้วลองฟังหน่อย
กูอยากจะหัวเราะเยาะมึงจังอีนางเก๋ ฉันไม่เคยคิดจะหนี ถ้าคิดจะหนี จะไม่ว่าพ้นหรือไม่พ้นน่ะฉันคงไปนานแล้ว แต่นี่ ฉันเคยคิดแต่ว่าที่อัดคลิปเสร็จฉันจะฆ่าตัวตาย เพราะฉันทนไม่ไหวแล้วหลายๆอย่างที่ในหัวทำอย่างนี้ฉันเจ็บ
ผู้ชมฮะตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจ๊อ้วนเองก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
ใช
ว่าจะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่กับการตายของนายหัวหมาดเนี่ยแต่ว่าในอดีตประวัติของเธอเป็นยังไงนะพี่น้ำแข็ง
่ อืม ค่ะ คือเจ๊อ้วนก็เคยติดคุกเพราะว่ามีคดียิงสามีเก่าเสียชีวิตไง
อ๋อ
รวมถึงเสี่ยหมาดก็เคยมีคดีติดคุกเหมือนกันฆ่า 3 ศพแล้วก็นายชัยก็เคยติดคุกฆ่าอำพรางศพ
ครับ โอ
อื้ม
คุณผู้ชมครับเรื่องความสัมพันธ์น่ะเรื่องความสัมพันธ์ของนายหัวหมาดกับเก๋ล่ะนะที่แหมเจ๊อ้วนบอกมันเป็นหนามยอกอกจนทุกวันนี้
อืม
ยังฝังใจยังแค้นใจอยู่คุณผู้ชมครับ
แค้นอะไรขนาดนั้นเจ๊
เจ๊อ้วนบอกว่า นักข่าวของเราเนี่ยไทยรัฐทีวีเนี่ยที่มาขอสัมภาษณ์เนี่ย ฉันไม่คุยด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่คุยด้วยหรอกนะเพราะเธอน่ะนี่น้องเลิฟ
แล้ววิการแก้ววิจิตร
นะ เธอน่ะหน้าเหมือนเก๋ฉันไม่คุยด้วยหรอก
เอา
อ้าว
ผมว่า เก๋น่าจะดูอยู่ป้าอ้วนมีอะไรอยากบอกเก๋ไหมครับตอนนี้
ก็อยากจะบอกว่าเวรกรรมมันมีจริงนะ
ครับ
อย่าคิดว่าตัวเองจะเป็นเมีย แล้วฉันถามอยู่คำหนึ่งนะ
อืม
ถ้าคิดว่าผัวฉันเลิกกับฉัน ทำไมถึงกลับมานอนทุกวันเวลาขอเงินฉันให้
อืม
เวลาไปบ่อน มาเอาเงินต่อหน้าฉันน่ะ นั่นถามว่าผัวเมียที่เลิกกันแล้วเขาทำกันอย่างนั้นเหรอ
อืม
น่าสงสารไม่มีที่จะเกาะดูดมาเกาะเอาในหัว ซึ่งมีแต่ตัว <laughs> กูอยากจะหัวเราะเยาะมึงจังอีนางเก๋ น่าเวทนาใส่พวกหลงสมบัติเขาจริงๆ กูอยากจะดูหน้ามึงนะไอ้นางเก๋ เฮ้ยกูไม่ใช่เมียน้อยใช่ คนเขารู้กันทั่วทั้งจังหวัดแล้วว่ามีผัวมากี่คน คนไหนที่ได้แล้วมันเลิกกี่คนแล้วที่มาที่บ่น ภูมิใจมากเลยที่มาแย่งผัวเพื่อนได้
โอ้โห
อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องครอบครัวเขานะ
ครับ
ค่ะ
เอาละเก๋เนี่ยมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในภายหลังบอกว่า ถ้าเจ๊อ้วนจะโกรธจะเกลียดฉันนะ ทำไมเจ๊อ้วนอ่ะ ไม่สั่งเก็บฉันซะละหมายถึงไม่ฆ่าฉันซะละฆ่าเก๋ซะละมันง่ายกว่าไปฆ่านายหัวหมาดทำไม นะ คือเก๋ก็ยอมรับว่าตัวเธอเองอ่ะก็มีส่วนทำให้ชีวิตครอบครัวนายหัว กับเจ๊อ้วนอ่ะมันพังมันแตกหักแต่มันมีปัจจัยอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้เก๋ถามไปยังเจ๊อ้วนถามว่า
อืม
ไอ้ประเด็นที่ไปรับลูกอ่ะ ลูกติดจากสามีเก่ามาอยู่บ้านน่ะลองคิดดูสิมันใช่ประเด็นนี้หรือเปล่าที่ทำให้นะครับต้องแตกหักกับนายหัวหมาดคนในรูปนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องดูแหละคุณผู้ชมข่าวเนี้ยค่อยๆไปค่อยๆตามนะ แล้วเมื่อกี้อ่ะที่เจ๊อ้วนบอกอ่ะ
เออ
เรื่องของการติดต่อในชัยอ่ะมีทั้งอะไรนะบอกได้ปากใช่ปะ
ใช่
แล้วไลน์ใช่ปะ
เออ
คุณผู้ชมมันมีข้อมูลบางอย่างที่เจ๊อ้วนพูดไม่ตรง
ว่า อ้าว
อ้าว
ตำรวจเจอข้อมูลไอ้หลักฐานที่จะรู้ได้เลยว่าพูดตรงไม่ตรงคือนี่โทรศัพท์มือถือของเจ๊อ้วน
ครับ
ดูซิประวัติการโทรย้อนหลังการแชทข้อความที่บอกว่าส่งข้อความไปวันที่25หรือ26มกราที่ไปแคนเซิลไม่แน่ใจว่าชัยอ่านหรือเปล่า
อ๋อ
ฟังต่อนะ
ส่วนคลิปนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือตอนที่เจ๊อ้วน
ค่ะ อืม
คุยกับพี่สำราญนะ
อืม
แล้วก็บอกว่า เคยคิดเหมือนกันเคยคิดจะเก็บ นายหัวหมาดเหมือนกัน
ตอนนั้นยังบอกเลยเอานักข่าวมาเลยเดี๋ยว จะพูดให้ฟังจะอธิบายทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นคลิปที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยแหละค่ะทีนี้
อ๋อ ครับ
คุณผู้ชมคะหลักฐานที่ตำรวจค่อยๆต่อจิ๊กซอว์จนสามารถระบุตัวผู้ร่วมขบวนการได้เนี่ยมันคือข้อมูลการใช้มือถือของเจ๊อ้วนเดี๋ยวฟังนะจะมีตัวละครผู้หญิงเพิ่มมาอีกคนหนึ่งด้วย
เออ
อ๋อเหรอ
เอาละสิเอาละสิ
ใช่ก่อนหน้านี้ เจ๊อ้วนอ่ะบอกว่าเจอในชัยวันที่1กุมภาหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกับชัยอีกเลยชัยคือผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้นเลยนะ
ครับ
ปรากฏว่าตำรวจไปเจอข้อมูลอ้าวเจ๊อ้วนบอกว่าหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อในชัยหลังจากวันที่1ไม่ได้ติดต่อใช่ไหมแต่ว่าวันที่2กุมภาเจ๊อ้วนโทรหาชัยอีก2ครั้งนี่นา
ทำไมอ่ะ อา
รับข้อความจากชัยอีกครั้งหนึ่งนี่นาแล้วในชัยโทรหาเจ๊อ้วน15ครั้งนี่นา
อื ม
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้น ยังมีข้อมูลอีกว่ามีการคุยไลน์กับอิงซาน
ใครอ่ะ
อิงซานคือใคร
ใครอ่ะอิงซาน
คือเมียของชัย อิงซานนางสาวอิงซานเนี่ยนะส่งข้อความไปถามเรื่องแจ้งความแล้วก็ถามว่าเจอรถหรือยัง
อ่า
เนี่ยแปลว่าอะไร
อืม
อิงซานเนี่ยเกี่ยวข้องกับการหายตัวของนายหัวหมาดถูกไหม
โอ
ต้อนนี้เนี่ยแหละอิงซานเมียนายชัยก็จะเกี่ยวข้องเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
ครับ
แปลว่าอะไรตอนนี้ที่เราดูข่าวเนี่ยนะคดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องสงสัยที่ร่วมขบวนการอ่ะ 4-5 คนแล้วนะ
เท่าที่นับดู
มีใครบ้างอ่ะดอมจำใครได้บ้างเจ๊อ้วนหนึ่งอ่ะ
เจ๊อ้วนต้องมี ชัยต้องมี
ถูกต้อง
เพิ่มอิงซานมาอีกคนหนึ่ง
ถูกต้อง3แล้วนะ
แล้วนี่ในกราฟิกที่เราทำให้ดูมีสุทีปด้วยนะ
ใช่สุทีพเพื่อนของชัย
ครับ
แล้วพฤหัสคือลูกเขยของสุทีพจำได้ใช่ป่ะไอ้บ่อน้ำที่แบบไปเจอซากรถอ่ะนั่นน่ะเป็นพื้นที่ของเขาอ่ะใกล้ๆหลังบ้านเขาอะค่ะแต่ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยนะที่ขึ้นกราฟิกอยู่เนี่ย
เอาละสิ ใช่ ครับ
เป็นบุคคลต้องสงสัยยังไม่ได้มีการออกหมายจับย
หมายจับยังไม่มีนะยังไม่ได้ออกหมายัจับนะ
ง และพฤติการของผู้ต้องสงสัยเนี่ย ก่อนวันที่นายหัวจะหายตัว31 มกราชัยเนี่ยอยู่ที่ชุมพร
อ่า
แล้วก็โทรหาสุทีพลูกน้องคนสนิทที่นครศรีธรรมราช หลังจากนั้นค่ะ1 กุมภาคือวันที่หายตัวนะ สองทุ่ม 39 ชัยโทรหาสุทีพตอนนี้ สุทีพอยู่ที่ชุมพรค่ะ
อ๋อ
แล้วพิกัดเนี่ยอยู่จุดเดียวกันกับจุดที่นายหัวหายตัว ถัดมานะคุณผู้ชม สองทุ่ม 43 นาทีสุทีพโทรหาลูกเขยลูกเขยคือใคร
พฤหัส
ถูกต้องพฤหัสเนี่ยก็อยู่ในพิกัดใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุเหมือนกับรออยู่อีกจุดนึงอะค่ะ
อ๋อ
แล้ว สองทุ่ม 46 นาทีชัยโทรหาสุทีพอีกรอบนึงหลังจากนั้นทั้งหมดไปเจอในจุดนัดพบ หลังจากที่นายชัยเนี่ยพานายหัวขึ้นรถมาแล้วนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวให้ดูยานพาหนะด้วยคุณผู้ชม ของคนผู้ต้องสงสัยนะที่เขาใช้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
มีรถ3คันคือรถเก๋ง Honda Civic ที่นายสุทีพและพฤหัสเนี่ยขับไปจากนครศรีธรรมราชมี Fortuner ขาวของนายหัวหมาดและ Fortuner สีขาวอีกคันหนึ่ง
อันนี้แหละคันนี้แหละ
เป็นรถของหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการที่ขับนำเพื่อดูลาดเลา
คันที่3คันสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมเพราะจริงๆมันมีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานด้วยเนาะ
ใช่มีวงจรปิดครับของวันที่2กุมภาพันธ์ตอน เกือบตี 2นะ นี่คุณผู้ชมฮะ
ครับ
รถคันนี้เห็นไหม เป็น Fortuner สีขาวขับมาเหมือนขับนำทางมาบนถนนในตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช จากนั้น Fortuner สีขาวคาดว่าเป็นรถของนายหัวหมาดเนี่ยขับตามไปครับ หลังจากนั้นมี Fortuner สีขาวอีกคันหนึ่งขับเข้าไปจอดในสวนปาล์มน้ำมันของญาตินายสุทีพ
ค่ะ
จุดที่ตำรวจไปพบซากรถเก๋งนั่นแหละที่โดนแยกชิ้นส่วนแล้วทิ้งในสระน้ำ
อ่า
ซึ่งเวลาที่ปรากฏคือ ตี 2:16 น.แต่คาดว่าเวลานั้นน่ะ นายหัวหมาดน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
หลังก่อเหตุเสร็จคนร้ายก็จับแยกชิ้นส่วนรถเก๋งครับแล้วก็เอามาทิ้งในสระน้ำนี่ไงคุณผู้ชมที่ไปเจอเนี่ย
อา
ส่วน Fortuner ของนายหัวหมาดก็ถูกนำไปขายต่อให้ขบวนการรับซื้อรถข้ามชาติ
ค่ะ
นี่ไงทำให้ได้เห็นแล้วว่ารถแต่ละคันไปอยู่ไหนบ้าง
แล้วเชื่อมโยงกันยังไงถูกไหม
ครับ
ฟอร์จูเนอร์ขาวอีกคันหนึ่ง ที่ทะเบียนสุราษฎร์ธานีเนี่ยตำรวจได้ข้อมูลมาว่ารถคันนี้คือรถที่ขับมาดูลาดเลาที่บ้านนายหัวหมาดแล้วก็ขับตามประกบรถเก๋งซีวิกสีบรอนซ์เงินเข้าไปในอำเภอทุ่งสง ซึ่งผู้ครอบครองรถฟอร์จูเนอร์ขาวคันนี้ คือนายสุทีปครับ
นี่ไงถึงบอกว่า Fortuner ขาวอ่ะคันที่ไม่ใช่คันที่มีนายหัวหมาดอยู่อ่ะจริงๆ Fortuner ขาวคันที่มีนายหัวหมาดอยู่นั้นคือคันที่เจ๊อ้วนซื้อให้นั่นนะ
ครับ
แล้วไอ้คันที่3เนี่ยที่เจอเพิ่มเติมบอกว่าขับมาดูลาดเลากล้องวงจรปิดในจุดต่างๆเห็นเลยแล้วตำรวจเขารู้ด้วยว่ารู้ได้ไงมาดูลาดเลาก็วนอยู่ในพื้นที่นั้นวนอยู่ตรงพิกัดนั้นหลายรอบ
แล้วเป็นรถของสุทีปไง
อืม
นี่แหละคุณผู้ชมฮะเป็นที่มาว่าทำไมทั้งสุทีปทั้งพฤหัสทั้งนายชัย
ค่ะ อ่า
และเจ๊อ้วนรวมไปถึงอิงซาน
อ่า
ก็อยู่ในข่ายของผู้ต้องสงสัยอยู่
แล้วตอนนี้ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีกับชัยไปแล้วนะเอาชัยโดน
ครับ
ฮะ
เรื่องอะไรยังไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการฆ่านะแต่เกี่ยวข้องกับข้อหารักทรัพย์ที่เอารถของนายหัวไปขาย
ครับ
ส่วนรายอื่นๆเนี่ยทั้งใครอ่ะสุทีป อิงซานพฤหัสอันนี้เนี่ยยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานวันนี้นั่นแหละมันจะต้องมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ครับ